สวัสดีครับพบกับผม BGMGame ครับวันนี้เนี่ยผมจะมาแจ้งข่าวดีสำหรับเกม Heartwood online นะ ซึ่งล่าสุดณตอนนี้เนี่ย ตัวเกม ผู้พัฒนาเนี่ยเริ่มมีการเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ patch อัปเดตแล้วนะ ซึ่ง อย่างตัวผมเองเนี่ยผมเป็น Membership ใช่ไหมผมก็จะรู้ความเคลื่อนไหว เกี่ยวกับ patch อัปเดตหรืออะไรอย่างนี้ก่อน เกี่ยวกับข่าวสารของเกมหรืออะไรอย่างนี้ ข่าวสารล่าสุดที่ผมได้รับมาเมื่อ วันก่อนก็คือเมื่อวาน dev เนี่ยได้ตั้งโพลครับเป็นโพลโหวตเหมือนกับว่า ผมไม่สามารถเอารูปภาพหรือข้อมูลมาแปะไว้ได้นะเพราะว่าข้อมูลข้างในมันเป็นข้อมูล เฉพาะ Membership เท่านั้นถ้าผมเอามาเผยแพร่หรือมาแปะเป็นรูปภาพออกมาเนี่ย เท่ากับว่าผมไปทำกระทำก็ได้เหมือนทำผิดกฎนะเอาเป็นว่าผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันก็คือเขาได้ตั้งเหมือนโพลครับ โพลในที่เนี้ยก็คือ ปกติแล้วเนี่ย Membership เวลาที่มี patch หรือข่าวสารหรือเกี่ยวกับ spoil อะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนที่ได้สิทธิพิเศษเนี่ยจะเป็น เขาเรียกอะไรเหมือนผู้ที่ สมัคร Membership ก็คือผู้ที่เป็น Membership นะ ถ้าคนที่ไม่ได้ตามข่าวสารหรืออะไรเงี้ยไม่ได้สมัครก็คือจะไม่ค่อยรู้เกี่ยวกับเรื่องการอัปเดต patch สักเท่าไหร่นะ แต่ทีเนี้ย ข่าวที่ผมได้รู้มาเนี่ยก็คือ ตอนนี้เขาได้มีการตั้งโพลโหวต ว่า เนี่ยอีกไม่กี่วันข้างหน้าเขาจะทำการปล่อย teaser ของการอัปเดต teaser ของเกม teaser ของเกม teaser ของ patch ที่กำลังจะมาเนี่ยpatch Shadow Fang เนี่ย เขาได้ถามผลโหวตนั้นนะเขาได้ตั้งคำถามว่าคุณจะให้ สมาชิก ทั่วไปที่ไม่ได้สมัคร member เนี่ยได้รับข่าวลือด้วยหรือไม่ หรือจะ ไม่เห็นด้วยก็คือแบบให้รู้เฉพาะ member แล้วประเด็นคือตอนเนี้ย คนอะโหวตเห็นด้วยอะเยอะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เป็นผมนะก็เห็นด้วย เงื่อนไขก็คือสมมุติ เวลาที่ ไม่ใช่เวลานี่ เนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเขาจะปล่อย แจ้งวันเวลาอัปเดตแล้วก็ teaser ของเกมออกมาแล้วเขาก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่รู้ข่าวก่อนหรืออะไรก่อนเนี่ยก็จะเป็น Membership ใช่ไหมแต่ทีเนี้ยเขาอยากให้ ผู้คนเนี่ย ปล่อยข่าวลือนี้ออกไปผู้คนในที่นี้ก็คือกลุ่มในสมาชิก member ในกลุ่มเฉพาะอ่ะปล่อยข่าวลือเฮ้ย patch มันจะอัปเดตแล้วนะอะไรเงี้ย ข่าวจริงหรือเปล่าข่าวปลอมอะไรเงี้ยแบบคือเหมือนให้พวกผมอะช่วยกันสร้างข่าวลือขึ้นมาแต่จริงๆมันคือข่าวจริงแหละ แล้วสามารถอนุญาตให้ สามารถส่ง cap หรือว่า spoil หรืออะไรเงี้ยให้ คนรู้จักหรือคน เขาเรียกอะไรเหมือนผู้เล่นบางกลุ่มอ่ะให้ดูได้ คือเหมือนสร้างกระแสข่าวลือ อะไรแบบนี้เหมือนเป็นคล้ายๆเหมือน อนุญาตแหละคืออนุญาตอ้อมๆอ่ะว่าให้สามารถเอาข้อมูลข้างในมาเปิดเผยได้ เดี๋ยวทีนี้มันเกี่ยวกับ patch อัปเดตยังไง อันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่า ต <coughs> อนนี้เป็นเดือน 7 ใช่ไหมเดือน 7 ใกล้จะเดือน 8 ละอีก เดือนนี้มี 31 วันวันนี้เป็นที่ 29 นะผมอัดคลิป ประกาศเนี่ยมาเมื่อวานก็คือ เขาเรียกอะไรตั้งโพลโหวตเนี่ยมาเมื่อวาน ซึ่ง ถามว่ามันเกี่ยวกับแผนอัปเดตยังไง อีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยประมาณวันที่ 17 จะเข้าสู่ช่วงกิจกรรม Anniversary ก็คือกิจกรรมฉลองครบรอบเกม 1 ปี 2 ปีอะไรก็ว่าไปแต่กิจกรรมเนี้ยจะเป็นกิจกรรมที่อยู่ตลอดคู่กับเกมเลยทุกๆปีจะจัดขึ้น1ครั้ง แล้ว Anniversary มันเกี่ยวอะไรกับ patch อัปเดต Anniversary เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็น patch อัปเดตเกี่ยวกับกิจกรรมนะแต่ในครั้งนี้เนี่ยมันพิเศษมากกว่านั้นก็คือ มันจะมาพร้อมกับ patch ใหญ่เลย ทุกคนนึกออกไหม มันจะมาพร้อมกับ patch ใหญ่เลยนั่น หมายความว่า patch ใหญ่เนี่ยมันจะอัปเดต ประมาณเดือนหน้าก็คือเดือน 8 ประมาณกลางๆเดือนหรือปลายๆเดือน แต่ Anniversary เนี่ยปีที่แล้วมันมาวันที่ 17 นะ เราเข้าไปดูโพลเดี๋ยวผมลองเปิดโพลให้ดู ขออนุญาตปรับ โพล ผมจะเอาไม่ใช่โพลดิมันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนโน้ต patch note อะ patch อัปเดต Anniversary เนี่ยมันมาวันที่ 17 นะนั่นหมายความว่า ประมาณอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าเนี่ยน่าจะเริ่มประกาศเกี่ยวกับ patch อัปเดตแล้วนะ เดี๋ยวผมแชร์ OBS อยู่ไหนวะ OBS แล้วก็ ในที่ จับภาพเกมเดี๋ยวนะผมหาอยู่ แล้วก็ปิด อันนี้ ไปที่ Discord อยู่ไหนเอ่ย นี่อันนี้คือ patch note นะก็คือ patch note เมื่อปีที่แล้ว ผมจะให้ดูว่าอัปเดตฉลองครบรอบเกมปีที่แล้วเนี่ยมันมาวันไหนนะ อันนี้เป็น คริสต์มาสนะอันนี้คือ patch คริสต์มาส อันนี้จะเป็น pumpkin ก็คือเป็นฟักทอง กิจกรรมฮาโลวีน แล้วก็อันนี้ ใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่นี่ตลาดไม่ใช่ นี่เจอละ นี่ Anniversary เนี่ยมาวันที่ 17 เดือน 8 นะก็คือ 7 สิงหา ซึ่ง patch ใหญ่เนี่ย Shadow Fang เนี่ย เขาได้ spoil มาเนิ่นๆแล้วแหละ ก่อนที่จะตั้งโพลแล้วคือเขาบอกว่าเขา patch Shadow Fang จะมาก่อนฮาโลวีน ก่อนฮาโลวีนก็คืออะไร ก่อนฮาโลวีนก็ ฮาโลวีนเนี่ยอัพวันไหนเดี๋ยวผมให้ดูฮาโลวีนก็คืออันนี้ The Pumpkin อ่ะฮาโลวีนเนี่ยมาเดือน 10 เดือน 10 วันที่ 26เห็นนะ เดือน 10 วันที่ 26 อันนี้เป็น patch ตลาดกลางนะ อันนี้เป็น patch ตลาดกลาง อันนี้ไม่เกี่ยว อ่ะหมายความว่า patch เนี่ยมาก่อน เขาบอกว่ามันมาก่อนฮาโลวีน ก็เป็นไปได้ครับ มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่ มันจะมาพร้อมกับ Anniversary เพราะว่า Anniversary เนี่ยมันเป็น patch ฉลอง ครบรอบเกม เป็นไปได้ว่ามันผู้พัฒนาก็คือเขาตั้งใจที่จะเอา patch เนี่ยอัปเดตมาเหมือนเป็นเซอร์ไพรส์อ่ะ สำหรับผู้เล่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันไปตรงกับผลโพลที่เขาตั้งนะ ผมไม่สามารถเอาให้ดูได้นะ แต่ผมจะให้ดูเป็นห้องแล้วกัน เฮ้ยทำไมมันเลื่อนไม่ได้วะ อ่ะ นี่มันจะเป็นอันนี้ ปกติถ้าคุณเป็นสมาชิกทั่วไป เหมือนแค่เป็นสมาชิกเข้ามา Discord คุณจะไม่เห็นห้องนี้นะ เนี่ยสามห้องนี้ คุณจะไม่เห็นนะ ซึ่งผมไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะ แล้วผลโพลมันอยู่ในนี้ครับ มันอยู่ในนี้ ผมไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะ อันนี้คือผมไม่ได้โกหกนะ เฮ้ยแม่ง ปั่นหรือเปล่า สร้างกระแสเปล่า เฮ้ยปีที่แล้วก็พูดแบบนี้จริงไม่ใช่นะ อ่ะถ้าคุณลองเปิด Discord คุณก็ได้ คุณจะเห็นแค่ ถ้าคุณไม่ได้เป็น Membership อะคุณจะเห็นแค่อันนี้ แล้วก็เห็นที่เหลือ แต่คุณจะไม่เห็นเนี่ยครับสี่ห้องนี้ สี่ห้องนี้คุณจะไม่เห็นนะ ซึ่งโพลเนี่ยเขาตั้งอยู่ห้องนี้ ผมไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะ เพราะว่ามันเดี๋ยวผมโดน มันค่อนข้างจะผิดกฎอะนะ เตรียมตัวครับ patch ก็คือมาแน่นอนเดือนหน้าวันที่ 17อาจจะไม่ 17 เป๊ะๆแต่คือเดือนหน้ามาแน่ๆ เดือนหน้าคือมาแน่ๆ อัพแน่ๆ เพราะว่าผมก็ได้คุยส่วนตัวกับทางผู้พัฒนาแล้วนะว่ามัน จะหยอดเขาเล่นว่า มันมาก่อนฮาโลวีนอะไรเงี้ย ตอนแรกผมก็คิดว่า Anniversary ปีนี้มันจะไม่มานะ แต่ว่าแบบมาเป็น Shadow Fang แทนที่ไหนได้คือมาทั้งสอง patch พร้อมกันเลยก็คือ Anniversary แล้วก็ Shadow Fang เนี่ยมาใน patch เดียวกัน แล้วผู้พัฒนาเนี่ยยังได้บอกด้วยนะว่าคือหลังจากเนี้ย เขาจะรวบรวมเหมือนกับว่าเริ่มทำการประกาศแล้วเกี่ยวกับ patch อัปเดตเกี่ยวกับ แล้วก็เริ่มจะอัปเดต patch กันยาวๆ เพราะว่า Anniversary มาใช่ไหม Anniversary หมดปุ๊บเป็น ฟักทองต่อก็คือเป็นฮาโลวีนฮาโลวีนหมดปุ๊บ เป็น เขาเรียกอะไรคริสต์มาส เป็นคริสต์มาสต่อ ก็คืออัพ patch กันยาวๆเลย หลังจาก patch ใหญ่เนี่ย เตรียมตัวครับเตรียมตัวกันให้พร้อมนะ patch จะมาแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมทุกคน หลังจากที่รอมาเป็นปีเลยนะ คือรอแบบเป็นปีเลยครั้งนี้มาแน่นอนครับ ผมอยากเปิดให้ดูแล้วเนี่ยแบบ อยากเปิดให้ดูอะแต่แบบ ผมไม่สามารถทำได้นะ อยากเปิดให้ดูแต่คือผมไม่สามารถทำได้จริงๆ ถ้าอยากดูอยากอะไรเงี้ย สมัคร Membership แล้วเข้าไปดู ผมไม่ได้ชวนทุกคนแบบเฮ้ยให้มาเสียตังค์หรือมาโฆษณาอะไรนะ แต่เป็นข้อมูลอะ ข้างในผมไม่สามารถเอามาให้ดูได้จริงๆ <coughs> โอเคก็มาแจ้งข่าวสารตามนี้ แล้วก็ วันนี้ประมาณวันที่ 29 ใช่ไหมโพลเนี่ยน่าจะสิ้นสุดประมาณสิ้นเดือนครับ แล้วก็ประมาณวันที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 เนี่ยเขาน่าจะเริ่มประกาศแล้วนะ ก็คือประกาศวันอัปเดต ประกาศ patch ว่ามีอะไรบ้างอะไรเงี้ย ข้อมูล patch นั่นแหละ โดยรวม เพราะว่า ถ้า patch อัปเดตเนี่ยมันมาวันที่ 17 ใช่ไหม นะวะ Anniversary เอาขึ้นไปอีก มันมาไม่ใช่นี่อันไหนวะ อันนี้ <coughs> โทษนะทุกคน อันนี้เดี๋ยว อันนี้เนี่ยเห็นไหมคือถ้ามันมา 17 ปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เขาจะอัปเดตเนี่ยเขาจะประกาศให้เราล่วงหน้าประมาณ 7-15 วันนะ ผมคิดว่า Shadow Fang น่าจะประกาศล่วงหน้าเลยคือ 15 วัน นั้นมีโอกาสเป็นไปได้ว่า ประมาณวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 เนี่ย เขาจะน่าประกาศแหละ วันที่ 3 ที่ 5 วันเดือน 8 นะ ที่ 3 เดือน 8 เดือนอะไรวะ เดือน 8 สิงหา วันที่ 3 ถึงวันที่ 5 สิงหาเนี่ย น่าจะเริ่มประกาศอัปเดตแล้ว แล้วก็อัปเดตอีกทีคือวันที่ 17 ถึงวันที่ 20 นะ อันนี้คือผมคำนวณแบบอาจจะไม่เป๊ะ แต่คือแบบ คร่าวๆ ก็ประมาณนี้ ก็คือเป็นข่าวดี อยากจะเปิดให้ดูจริงๆ สมัครนะไปสมัคร member เอา ถ้าอยากดูหรือไม่ก็ถ้าคนในกิลด์ผมอะคือน่าจะรู้แล้วแหละ เพราะว่า ผมได้เขาได้เหมือนแคปลงไปในช่องแชทกิลด์นะ แต่ ใน YouTube ผมไม่อยากมาเปิดเผยนะ <laughs> เดี๋ยวผมโดนเตะออกจากห้อง โอเคก็มาแจ้งข่าวประมาณนี้ คือโดยรวมแล้วสรุปสั้นๆเลยก็คือเกมจะอัปเดตแล้วเดือนหน้า ขอให้มันอัปเดตได้ทีเถอะ รอมานานแล้ว รอมานานมากๆ เราจะได้เห็น teaser เร็วๆนี้ก็คือภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะได้เห็น teaser แล้ว รอมาตั้งนาน อัพสักที รอแบบลากงอกเลย สรุปก็คือตามนี้ครับ เดือนหน้าอัปเดตแน่นอน ขอให้มันอัปเดตนะขอให้มันอัปเดตแบบ ผมกังวลอย่างเดียวผมกังวลตรงที่ว่า กลัวจะมาแค่เขาเรียก anniversary แต่ Shadow Fang เนี่ยยังไม่มา แต่มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะเพราะว่าผู้พัฒนาเขาบอกมาแล้วว่ามันมาก่อนฮาโลวีนก็คือเขาใบ้มาแล้ว เขาใบ้มาแล้วว่ามาก่อนฮาโลวีนนั่นหมายความว่าก่อนฮาโลวีนนั่นคืออะไรคือมันคือกิจกรรม anniversary ก็ มาพร้อมกันนั่นแหละสรุปง่ายๆก็คือมันมา วันเดียวกับ anniversary ประมาณนี้เลยตามนี้ โอเคแล้วกลับไปที่เกม ซึ่งจริงๆผมก็ตื่นเต้นนะแบบเฮ้ยเหี้ยแม่งกูรอมาตั้งนาน อัพสักทีหนึ่ง <coughs> จริงๆตอนนี้อยากรู้ประกาศมากเลยนะผมอยากรู้รายละเอียดประกาศ patch อะว่ามันมีอะไรบ้าง โดยปกติประกาศเขาจะประกาศ2รอบนะก็คือ1ประกาศครั้งแรกเลยจะเป็นประกาศเกี่ยวกับวันอัปเดต ก็ข้อมูลคร่าวๆ แต่จะไม่ได้ลงรายละเอียดแค่บอกระบุวันแล้วก็ <coughs> เกี่ยวกับ patch ว่ามี รายละเอียดอะไรบ้างแต่ก็ไม่ได้ลึกแล้วก็จะประกาศอีกทีนึงก็คือ ไม่ใช่ จะลงรายละเอียดอีกทีนึงก็คือหลังอัปเดตเสร็จเขาก็จะเป็นโพลก็คือไม่ใช่โพลมันเป็น patch note patch note ก็คือ อันนี้แหละ โดย patch note เนี่ยมันก็จะมีแจ้งนะว่า อัปเดตในอันเนี้ยมีอะไรบ้างอย่างเช่นเดี๋ยวให้ดู patch เหมือง <coughs> patch เหมืองอันไหนวะ patch เหมืองมัน 4.0.4 นี่คือ patch เหมือง patch เหมืองเนี่ยเห็นไหมเขาก็จะแจ้งว่ามีอะไรบ้างเนี่ยมี ไม่ว่า new enemy new อะไรเงี้ยเขาจะแจ้งหมดเลยว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างเนี่ยให้แก้นู่นแก้นี่ อะไรอย่างนี้ แล้วก็จะไม่ได้ลงรายคือบางอย่างเขาก็จะให้เราไปหาเองนะเห็นไหมมันก็จะมีอัปเดต อะไรอย่างนี้แบบเนี้ยเป็นแบบนี้ก็คือเขาจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับ patch ว่าใน patch นั้นๆมีอัปเดตอะไรบ้าง แต่ทีเนี้ยเราต้องมาลุ้นกันหลังอัปเดตนะว่า แต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่แจ้งเราละเอียด 100% เขาจะให้เราไปหาคำตอบเองนะ ก็จะประมาณนี้ โอเคก็คือวันนี้ก็มา สรุปคร่าวๆแหละว่า patch จะอัพแล้วครับเดือนหน้าเตรียมตัวตอนนี้โต๊ะไม้ผม ยังไม่56เลยนะผมมีแผนจะดันโต๊ะไม้เนี่ยขึ้น56ก่อน patch จะอัปเดตนะแต่ผมน่าจะยังมีเวลาอยู่ เพราะตอนนี้โต๊ะไม้ผมมัน53แล้วก็เหลืออีก3เวลเดี๋ยวดันขึ้นไป นี่นะผมก็รับไม้มาดันนะ เห็นไหมโต๊ะไม้ผม53จริงๆมันดันได้จน61แต่ว่าผมเอาแค่55 56พอละ ผมก็รับไม้ไว้อยู่นะ โอเค วันนี้ก็มาแจ้งข่าวดีประมาณนี้แหละ ผมไม่ได้มั่วไม่ได้แบบ ไอ้นี่นะ จริงๆผมมีข้อมูลนะ แต่ผมไม่สามารถเอารูปหรือเอารายละเอียดมาลงไม่ได้นะ เพราะว่ามันผิดกฎ ของ Membership นะ เดี๋ยวดู ไม้ เดี๋ยวผมดูไม้ผมรับอยู่ โอเค โอเค ก็ตามนี้นะทุกคน ก็คือเตรียมตัวไว้เลย เดือนหน้าแพทอัพแน่นอน ส่วนวันนี้ก็ผมไปแล้ว ผมมาแจ้งข่าวดีก็ประมาณนี้แหละแล้วผมจะมาลงรายละเอียดอีกทีก็คือวันประกาศนะ วันประกาศอัปเดต วันที่เขาแจ้งประกาศมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งก็คือลงรายละเอียดอีกทีหนึ่ง โอเค ส่วนวันนี้ผมไปแล้ว แล้วก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ใส่ โค้ดช่องผมด้วยนะ ก็คือตามนี้เลย กดปิด กด โอเค เรียบร้อย ก็ตามนี้ เดี๋ยววันนี้ผมไปแล้ว เดี๋ยวไปตัดคลิปลงคลิปก่อน